ด้วยขวดน้ำอัดลมนะคะด้วยขวดน้ำอัดลมเราพ่นสีไว้นะคะ
สับนะคะไม่ได้ใช้ดินนะคะเพราะว่าเป็นวัสดุที่เบา ปลูกแบบนี้ก็สวยค่ะ
ปลูกแบบนี้ก็สวยงาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้มาอัปเดตริบบิ้นชาลีกันหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเจอฝนเข้านะคะ ตอนนี้กำลังงาม แล้วก็เป็นพุ่มสวยใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแนวนอนแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแนวนอนแบบนี้ดูนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะ เขาแตกพุ่มสวยๆ แล้วก็เป็นพุ่มยาวคลุมลงมานะคะสามชั้นแบบนี้นะคะ คลุมลงมาสามชั้นแบบนี้นะคะ งามๆเลยนะคะ ตอนนี้แตกเป็นพุ่มสวยมากค่ะ แล้วปลูกแบบประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วปลูกไว้แนวนอนแบบนี้นะคะ แนวนอนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ทั้งทั้งรอบรอบซ้ายรอบฝาของเขานะคะ ตอนนี้เขางามมากเลยแล้วค่ะ นี่นะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าเราปลูกแบบพื้นที่น้อยเราปลูกลักษณะแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะงามแล้วก็เป็นพุ่มสวยๆแบบนี้ให้เราได้ชื่นชมเลยแหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะค่ะ และเรามาดูกันที่เราปลูกก้ามปูหลุดไว้ในตะข่ายตะข่ายสีเขียวแบบนี้นะคะ ส่วนตะข่ายนี้นะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกที่แบบหนานะคะทำเป็นที่ปลูกของเขานะคะ เป็นที่ทำเป็นที่ปลูก โดยทำเป็นพับเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เอามะพร้าวสับนะคะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาก้ามปูหลุดมามาแต่งมุมปลูกแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังโตขึ้นมาแบบนี้นะคะ โตสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงมานะคะ ไหลลงมาแล้วก็ปกคลุมแบบนี้นะคะ เป็นงามๆน่ารักเลยละค่ะ นี่ค่ะ เราใช้สิ่งที่เหลือใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ อันนี้เป็นปลูกตะข่าย อันนี้ใช้ขวดน้ำนะคะ อันนี้เราปลูกริบบิ้นชาลีค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ริบบิ้นชาลีสวยมากค่ะ เขากำลังงามเลยนะคะ งามแล้วก็แตกเป็นพุ่มสวยค่ะ ถ้าเราต้องการประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้สิ่งที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เราสามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้หลากหลายแบบเลยนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกใช้ว่าเราจะใช้เป็นแบบไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เอาความคืบหน้าของก้ามปูหลุดที่เราปลูกไว้ในตะข่ายแบบนี้นะคะ ก็แต่งด้วยดอกไม้ขวดขวดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขวดน้ำที่เหลือใช้นะคะ มาปลูกริบบิ้นชาลีแนวนอนแบบนี้นะคะ เป็นสามชั้นประหยัดพื้นที่พอเรารดน้ำชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้น้ำชั้นที่สองและชั้นที่สามด้วยเลยละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะความสวยงามและประหยัดพื้นที่ใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะ เราเอาความสวยงามของคนพื้นที่น้อยนะคะ เราสามารถเอาวัสดุที่เหลือใช้มาปลูกอะไรก็ได้นะคะ ที่ให้พื้นที่น้อยๆนะคะ เราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะคะ ใช้ของเหลือใช้นะคะ มาปลูกแบบนี้ค่ะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ